อาจารย์สุพรและคณะ เสปริญญาโท ถวายทองคำ1 บาท เงินสด 2,600 บาท อาจจะย่อเอา เห็นบ้างๆครับเอื้อเอื้อเถิดไปเลย
ขออนุญาตครับผม เมื่อวานนี้ผมไปแวะผู้ไรห้วยทาน
นะ
แกฝาก ปัจจัยมาถวายหลวงตา 1,000 บาท
ไหวอะไรแล้วไปถามทุกวัน เป็นยังไง ได้ กลับมาแล้วยังเมื่อไรจะได้กลับถามเกี่ยวกับเรื่องหมอเรื่องอะไรแล้วเอาเงินมาให้เราโดยไม่เอาไปเอากลับคืน ก็เราก็เป็นกังวลก็ไปถามแกอยู่เรื่อยๆ
ตาแผ่เมตตา
ถามคนที่เฝ้าแล้วเขาส่งข่าวถึงกันเราก็ไปถามที่นั่น เรื่องจะเอาเงินมาให้เราไม่เอา
ตาแผ่เมตตาให้แล้วก็
ฮะ
แบบป้าอุไรก็จะฝากมาทำบุญให้หลวงตาแผ่เมตตาให้เขาหายเร็วๆนะคะ
ก็ยังให้หายเลยตั้งแต่ยังไม่ บอกว่ารุ่นอยู่ว่าอะไร ให้หายตั้งแต่ยังไม่เป็นรุ่น ฮะ
ใกล้จะได้กลับแล้วค่ะ
ให้ยังกลับมาเลย ไปถามเรื่อยแหละ พอตอนบ่าย 4 โมงกว่าเข้าไปถาม ความเคลื่อนไหวของทางหมอทางคนไข้ทางรถไปยังไงจะได้กลับหรือไม่กลับเมื่อไร การหยุดการยาทำยังไงฉีดยังไงถามตลอดเลย ฟังเรื่องราว ไปเรื่อย เสร็จแล้วเราจะให้พรพระหิวข้าวแล้วฆ่าคนได้เราจะไม่บอก เรียกว่าพระฆ่าคนไม่ได้หรือมันหิวข้าวฆ่าได้จริงหลวงตาบัวนี่ยันเลยจะใครไม่อยากตายอยากเข้ามากำลังหิวข้าว มันเป็นแปลทุกอย่างพูดในทุกแบบเราไม่มีอะไรในโลกมันข้ามหมด เพราะฉะนั้นพูดถึงพูดได้สบายสบายไปเลยพวกเขาออกไปขยี้ขยำทำไมท่านว่าไงทำไมท่านว่าไงเราตีเปล่าเดียว ก็จะ ก็เราไม่มีอะไรพูดแล้วเราหายเงียบหายเงียบพวกนั้นไปขยี้ขยำท่านทำไมว่างั้นท่านทำไมว่าอย่างนี้ถ้าไปบ้านอยู่ใกล้ๆมือเราจะฟาดปากเลยไม่เข้าใจ แล้วเราพูดแล้วหายเลยหายไม่ว่าจะแย่อะไรแย่อะไรหายหมด ไม่มีอะไรเหลือ พูดได้สบายไอ้พวกเราไม่สบายจะมาขยี้ขยำทำไมท่านว่าไงท่านว่าอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆมือเราจะฟาดปากเลย ละหิวข้าว เอาคืนไปแล้วปัจจัย
ครับ
อุไรอ่ะ
ครับผม
ท่านไม่เอา
หลวงพ่อเจ้าคะ ด็อกเตอร์วีระและด็อกเตอร์ชวีลักษณ์ แห่งมหาวิทยาลัย มหาสารคาม เพื่อนลูกฝาก ปัจจัยมาทำบุญ 2,000 เจ้าค่ะเนื่องในวันเกิดหลวงพ่อแล้วก็ทำบุญให้กับแม่ในวันแม่ด้วยเจ้าค่ะ คน แล้วก็ ป่าไม้เกรียงสุปันตีที่เคยมาออก โรงทานกาแฟนะคะเขาไม่ค่อยจะสบายเขาแก่เขามาไม่ไหวปีนี้เขาฝากมาถวาย500แล้วก็สุภชัยแซ่ลิ่มถวายเช็ค
เออ
1,000 บาท แล้วนักเรียน และครูโรงเรียนเสนพงษ์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาถวาย 5,000 บาท นาง อาจารย์เครือวันเสนพงษ์และลูกหลานถวาย 10,000 บาทเจ้าของสถานีสะเดาและสถานีหาดใหญ่เจ้าค่ะ แล้วนอกจากนั้น เครือวัน อาจารย์เครือวันเสนพงษ์และเพื่อนๆได้จัดทำหนังสือ ญาณสัมปันโนวาท โดยเอามาจากข้อความเอามาจากบอร์ดต่างๆเอามารวบรวมเจ้าค่ะที่ติดบอร์ดต่างๆเนี่ยเจ้าค่ะ พิมพ์ขึ้นที่ โรงพิมพ์สินสยาม
เออ
ประมาณ 10,500 เล่มเพื่อแจกในวันเกิดของหลวงพ่อ เขาเขียนหน้าปกว่าญาณสัมปันโนวาทเนื่องในโอกาสสิริอายุครบ 94 ปี 12 สิงหา 2550 พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เนื้อหาในเล่มนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทศอบรมพระเทศอบรมฆราวาสและสงเคราะห์โลกเจ้าค่ะมีประมาณ200 หน้า ส่วนมากเขาก็จะหยิบมาจากบอร์ดนะคะแล้วก็อย่างเช่นพูดว่า ชาติไทยอยู่ได้ศาสนาก็อยู่ได้ชาติไทยจมศาสนาก็จมนี่เราจะพยุงทั้งชาติไทยทั้งศาสนาของเราให้ขึ้นในระยะเดียวกันขออย่าได้มากีดมาขวางเป็นอันขาดอย่าให้เห็นเลยนะอันนี้มาจาก คำเทศนา ที่ชื่อว่าพระพุทธศาสนารักษาชาติไทยหน้า 12 เจ้าค่ะทั้งหมดจะมีมาหมดว่ามาจากตรงไหนตรงไหนตรงไหน และหน้าอะไรอะไรและส่วนมากเอามาจากบอร์ดเนี่ยค่ะที่ติดเนี่ยค่ะ ทั้งหมดมี100 กว่าหน้าพิมพ์10,500 เล่มเจ้าค่ะ คนพิมพ์คืออาจารย์เครือวันเสนพงษ์เจ้าค่ะและเพื่อนๆอันนี้ก็ แล้วเขาก็เอามาข้างหลังเจ้าค่ะประเดี๋ยวเขาจะแจกเจ้าค่ะแต่ต้องถวายหลวงพ่อก่อน
สรุปทองคำน้ำไหลซึม
เออ
สรุปทองคำน้ำไหลซึมครับผม
ขอให้ผู้ใหญ่ก่อน
นอกจากนั้นนะคะ คุณสุรศักดิ์ คุณอัมพรศรีตั้งรัตนกุลและลูกๆพร้อมหลานๆกราบถวายหนังสือธรรมธาตุจำนวน10,000 เล่มเจ้าค่ะหนังสือธรรมธาตุนี่ ค่ะจำนวน10,000 เล่มคุณสุรศักดิ์กับคุณอัมพรศรีตั้งรัตนกุลเจ้าค่ะ
นะ
ใครใคร ใครเขียนใครแจก
เหรอ
ค่ะ
ใครแจก
ของหลวงพ่อล่ะค่ะโดยพระอาจารย์มหาบัว
เหรอ
ญาณสัมปันโนค่ะ
โมทนาด้วยโมทนา
โดยหลวงพ่อล่ะค่ะ แต่เขาพิมพ์มา10,000 เล่มเจ้าค่ะ
เหรอ
สำหรับแจกเจ้าค่ะ
มีสักกี่เรื่องเราแจกให้หมด
10,000 เล่มเจ้าค่ะเขาเขียนมาว่า10,000 เล่มประเดี๋ยวเขาคงจะเอามาแจกค่ะส่วนอันนี้ก็เอามาแจกค่ะวันเกิดหลวงพ่อเนี่ยค่ะ
แจกเลย เอามาแจกเลยแจกเลย
เอามาแจกเลย ไหนเล่มมาเขาพิมพ์มา10,000 เล่มครับ
เหรอ
เขาพิมพ์มา10,000 เล่มเดี๋ยวเอามาแจกครับ
10,000 เล่มค่ะ10,000 เล่มเดี๋ยวท่านกำลังแจกแล้วค่ะ
นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยเดี๋ยวมาแจก
เอา
หลวงพ่อ ฝ่าย
เข้าไป
ไทย
เอาไปใส่ไปใส่ วางปุ๊บเอาแจกไปเลยแจกไปเลยเอามาเอามาให้หมดแจกเลย
ค่ะค่ะค่ะ
เอามาเลยแจกเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยว
นี่ทำบุญครับ พลตำรวจตรีวรวุฒินาสมพันธ์หนองบัวลำพูครับถวายเช็ค
เออ
10,000 แล้วอันนี้
เออ
นี่ครับประภัยพรก็ถวาย 10,000 เหมือนกันโดยอุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวรของนายอภิชัยเดชธีรยากรนะครับให้หายป่วยไวๆ
From Malaysia
แล้วนี่ รามนะครับรามแขกที่เป็นลูกศิษย์
1,000. What is your name?
ท่านสมเด็จรองสมเด็จวัดเจดีย์หลวงครับถวาย 5,000 บาท
เออ
วันเกิดหลวงตา 12
From Malaysia.
นี่หมอรุ่งเรืองฮะลิ้มไพบูลย์ถวาย 10,000 บาทครับหมอรุ่งเรืองลิ้มไพบูลย์อุดรธานีครับว่าเดี๋ยวว่าจะว่าไปรับรางวัลแม่ดีเด่น
ถวายท่านหลวงตาครับ
อ๋อ
พอดีพรุ่งนี้ผมไม่อยู่คุณแม่เพิ่นจะได้แม่ดีเด่นแห่งชาติ
อะไร
จะพาคุณแม่ไปนั่นอนิยาแก้ววัด
วัด เออ
อนิยาแก้ววัดครับ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ เนี่ยหมอ ที่หมอใกล้ชิดติดพันกับ ศาสนามากหมอคนนี้สำคัญมากอุดรมีหมอคนนี้ ถ้ากรุงเทพหมอกรุงเทพหมอสาธิตอยู่กรุงเทพหมอสาธิต อยู่อุดร
หมอรุ่งเรืองครับ
หมอ รุ่งเรืองเลย หมอรุ่งเรือง
หลวงพ่อเจ้าคะ
ไป
คุณยินดี จากมาเลเซียพิมพ์หนังสือหลวงปู่มั่นเป็นภาษาอังกฤษ1,000 เล่มเจ้าค่ะ เพื่อให้คนต่างชาติได้อ่านเจ้าค่ะ
อ่านภาษาอังกฤษนะ
จากมาเลเซียนะคะ 1000
เอาไปแจกเลยเป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นภาษาอังกฤษเจ้าค่ะ เป็นประวัติหลวงปู่มั่นเป็นภาษาอังกฤษเจ้าค่ะ
ไป เราว่าเราเขียนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ แปลจากที่หลวงตาเขียน
ของหลวงตาแล้วครับ
อ่า ย่า
นี่อุดรพิษครับนักเรียนอุดรพิษ54 คนถวายหลวงตา 3,321 บาท54 คน
I keep to หลวงตา เขาให้หลวงตาเจ้าค่ะ
เหรอ
เขาให้ถวายหลวงตาเจ้าค่ะ
โอ้ย
เป็นภาษาอังกฤษเจ้าค่ะ
หนังสือผีบ้าแล้วไม่ใช่บ้าแล้วไม่อ่านละ ใครอยากเป็นบ้าไปอ่านไป เราเป็นคนดีคนเดียวไม่อ่าน เข้าใจไหมที่พูดอย่างนี้เข้าใจเปล่า อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก
ค่ะเจ้าค่ะ
มีหัวหน้ากอง500อุดรทวี1,500ครับแดงคุณแก้ว500ครับ
พอใจพอใจ นี่วัดหูอื้อ วัดหูอื้อ นี่หมอลูกเรือง
นี่ถวาย 3,000 ครับนางทัศนีพรกาญจนศักดิ์ครับ
ฮะ
ถวาย 3,000 บาทนางทัศนีพรกาญจนศักดิ์อันนี้นายทวีเดชแสนนครถวาย 5,000 บาท อันนี้อาจารย์วิชัยศรีบุญลือถวาย 1,000 บาท นี่ชื่อประวิทย์ครับ
ฮะ
ชื่อประวิทย์ธนาวิภาสทำบุญวันเกิด500 บาท เรียบร้อย
วันนี้วันที่11วันเสาร์นะ วันธรรมดาเลย
เสาร์ที่11ครับ
ไปโรงพยาบาล การราคาพุทธาสุ ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล ก็ไปโรงละ20,000 20,000 20,000 เมื่อวานไปไหนวะ เอ๊ะไปที่เขียวหรือเปล่า เพราะว่า เขาบอกว่า เมื่อวันเสาร์ไปที่เขียว ไปดูตึกที่สร้างโรงพยาบาลตึก ตัวจะเสร็จแล้ว แล้วอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์12 ชั้น 11 ล้านกว่า ใช่ สร้างแล้วสร้างเลย
นะครับ มีเด็กที่มาฟังอยู่นี้เขาถามปัญหาถ้าหาก
นะ ไหนว่าไง
มีเด็กที่มาอยู่ในศาลานี้ถามปัญหาหลวงตาถ้าหากเห็นว่าไม่ควรตอบก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ ก็บอกกราบนมัสการหลวงตาที่เคารพอย่างสูง การปฏิบัติธรรมขั้นนี้รู้สึกว่ายาวกว่า
ชั้นนี้คือชั้นไหนล่ะ
ก็เนี่ยผมนึกกราบเรียนว่าหลวงตาฟังแล้วถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบครับ
เอาว่า เอาเริ่มอ่านไป
ยาวการปฏิบัติธรรมขั้นนี้รู้สึกยาวกว่าสองขั้นที่ผ่านมาอยู่มากลูกมีปัญหาเห็นแต่เพียงสิ่งหนึ่งพุ่งออกจากจิตพุ่งพุ่งดับพุ่งพุ่งแล้วก็ดับบางทีก็ยิบยิบยับยับแต่หากถ้าเผลอไปก็ไม่เห็นตอนที่มันพุ่งออก ไปสู่ปลายจิตคือเรื่องราวที่ปรุงแต่ง ทุกข์จึงเกิดขึ้นบางครั้งก็มีสติดีอยู่แต่ถ้าสติเผลอมันก็พุ่งไปต่อหน้าต่อตาลูกปฏิบัติไม่เหมือนใครจึงขอกราบเรียนถามหลวงตาว่าลูกบกพร่องตรงไหนบ้างจะพิจารณาอย่างไร จึงจะหลุดพ้นจากโลกนี้อย่าง ไปได้เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณนมัสการหลวงตาด้วยความเคารพอย่างสูงจากลูกศิษย์นอกคอก
ฮะ
จากลูกศิษย์นอกคอกเขาลงชื่อไว้ ว่าลูกศิษย์นอกคอก
แล้วอาจารย์ในคอกจะตอบเข้าใจไหม <laughs> นี่มันพูดไปแล้วก็พูดไปเถอะแต่การพูดนั้นให้มีสติ มันอยากจะพูดไปแล้วก็พูดไปบ้างปล่อยไปบ้างนะ ไม่มีอะไรล่ะมันจะพูดไปแล้วมันก็ไม่ค่อยเกิดประโยชน์ แล้วให้มีสติจับเอาไว้สติเป็นเชือกดึงเอาไว้นะ พอต้องการจะให้หยุดก็ ย้อนลงมา เรามาสติจับดึงลงมาหาเลยปั๊บหายหมดเลย เข้าใจไหมเรานี่ผ่านมาหมดแล้วแป๊บออกมามันรู้ทันทีเข้าใจไหมนอกจากไม่มีผู้ถามเท่านั้นเอง พอแยกออกมาทางไหนมันรู้ทันทีจริงนั่นแหละ ความรู้ทางด้านจิตใจ มันสิ้นสุดเมื่อไหร่ นอกจากไม่อะไรมีเกี่ยวข้องเหมือนไม่รู้ไม่ชี้เฉยไป หูหนวกตาบอดไปถ้าออกมารับกันทันทีทันทีเลย
หลวงตาถวายทอง
อะไร ว่า
หลวงตา
ทองคำเอาไปทองคำ เฮ้ย
ครับ
เนี่ยทองคำเอาไป
ครับผม
แยกออกทองคำอะไรแยกไปทางไหนแยกออกไป
ครับครับครับ อ้าว
อันนี้เราอ่านไม่ออกแล้วล่ะ เอาไปแจกที่ไหนแจกไปละ
หลวงพ่อคะ ถ้างั้นลูกขอไปให้เพื่อนที่เป็นฝรั่ง
อ่านไม่ออก เอาไป อ่านไม่ออก หนังสือผีบ้า เราเป็นคนดีอ่านมันเป็นบ้าไปเลยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่อ่าน เพื่อรักษาเกียรติคนดีเอาไว้ คนทั้งโลกมีแต่คนบ้าคนดีคนเดียว เพราะงั้นจึงไม่อ่านเพื่อรักษาคนดีคนเดียวนี้เอาไว้ ตอนนั้นเป็นบ้าไปอ่านผู้ที่ เหมือนงูเห่างูจงอาง อะไร ว่า อะไร อะไรว่า ไม่มีอะไรก็ไปแล้วล่ะ วันนี้วันเสาร์ ถ้าไปก็ไปตามวัด
เอาแหมเราไม่กล้าเราโถ่เอ้ย ขนาดนี้ดีแล้วแหละ
หลวงพ่อเจ้าขา
ต้องมาโชว์ให้
อะไร
คุณพี่หญิงอวยศรีศรีทวัฒน์ฝากถวายมา 20,000 สองรายการนี่ก็คือวันที่12แต่ลูกแบ่งถวายก่อนนะคะ อันที่สองครอบครัวคุณลัคนาวิทวัฒน์วงศ์และญาติมิตรอีก 10,000 ซองนี้ 30,000 เจ้าค่ะ
อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอ หมดแล้วนะ หมดแล้ว มีอะไรละ เอาเข้ามาเข้ามา ให้สายแล้วเราไปธุระ วันนี้ยังไปอยู่ธุระ ไปทุกวันทุกวันทุกวัน
เก็บไว้เก็บ
อะไรบ้าง
คณะเรือบุญปากน้ำศิษย์ท่านพลีธรรมทโรวัดอโศการามกราบน้อมถวายปัจจัยสงเคราะห์โลก 5,000 บาทเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ
คุณชัยกราบน้อมถวาย ทองคำเจ้าค่ะเป็นกรอบพระเจ้าค่ะ2 อันเจ้าค่ะ เป็นนัยยะว่าธรรมะนี้คู่กับกิเลสเจ้าค่ะกิเลสคู่กับธรรมเจ้าค่ะเมื่อธรรมแรงก็ปราบกิเลสได้แต่เมื่อกิเลสแรงกิเลสก็ปราบธรรมะได้เช่นเดียวกันเจ้าค่ะจึงควรภาวนาทานศีลอย่าเลยละอุตสาหะสืบสร้างทางสวรรค์นิสัยส่งคงนิพพานไม่นานครันเกษมสันแสนสุขสิ้นทุกข์เอ่ย
เอาละพอ ไปที่พระได้หมดเหล่านี้อย่าเหลือ ให้มันเหลือตั้งแต่ไอ้ตูบ ให้มันเห่าว่อเจ้าของไปนิพพานหมด หมาเรากี่ตัวเลย มีแต่ตัวน่ารักนะมีแต่ตัวน่ารักทั้งนั้นเลย เจ้าของไปนิพพานหมดแล้วให้มันหอนว่อว่อเลย อะไร
หลวงตาเจ้าขาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั่วทั้งศาลารวมถึงผู้มีจิตพลอยยินดีขอน้อมถวายทองคำจำนวน1 บาทและใบโพธิ์ทองคำ3 ใบเจ้าค่ะและหมูทอง1 ตัวเจ้าค่ะ2 ตัวเจ้าค่ะ
พอใจเอาวางแล้ว
วางเลยวันนี้สัญญาไม่ร้องไห้ วันนี้เขาสัญญาตอนเช้าว่าเขาไม่ร้องไห้
อะไรมีอะไร เสร็จแล้วจะให้พร ให้คืออะไรต่ออะไร เอาแจกไปข้างนอกคนไปข้างนอก ไปส่งไป เอาแจกไปเรื่อยแจกไปเลย เฮ้ย
เก็บไว้ครับ
อะไร
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ
ไม่ใช่อะไร
เท่าไหร่
คณะผู้ร่วมบุญนะคะทั้งใกล้และไกลกราบน้อมถวายศูนย์ดวงตาเครื่องมือแพทย์นะคะเป็นจำนวนเงิน 22,100 กับอีก1 ดอลลาร์เจ้าค่ะ
อะไร
20,000
22,100 กับอีก1 ดอลลาร์ครับ
พอใจพอใจพอใจเอาไปเลย
หลวงตาพอใจ 100 ดอลลาร์
แล้วก็ในนี้นะคะมีคุณอภัยกราบน้อมถวายมา 5,000 อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ทูกอามเงินนะเจ้าค่ะ และเช็คกับอ่านแม่ชีฝากมาเจ้าค่ะ
แล้วอะไร
ถวายเช็คครับ
แม่ชีฝากมาจากนครปฐม
ชื่อนิสานะ
ภูสนิสา
ชื่อภูสานิสาชาญวิทยกุล
จ้า
ก็บอกฝากมาจากนครปฐมถวายหลวงตา
เป็นมะเร็ง
บอกว่า เป็นมะเร็งที่กระดูกเหรอ
ใช่จ้ะ
มะเร็งที่ปอด
เป็นมะเร็งที่ปอด
มะเร็งที่ปอดลามไปที่กระดูกแล้วขอเมตตาจากหลวงตาครับ ขอเมตตามาครับ
เมตตาอะไร
เมตตาเป็นมะเร็งที่ปอดที่กระดูก ขอเมตตา
แจก หนังสืออะไร
หลวงตารับทราบแล้ว
เอามาดิมาดิมาเอาว่า นี่จะแจกไว้ เอามา
จะส่งให้เดี๋ยวให้ท่านส่ง
เอาว่าจะแจกไว้ดิมา
บอกวางให้ ท่านมาดิ แจกให้ท่าน
เรารู้ซะก่อนเรารู้ซะก่อน
หัวหน้าแจก
เอาไป
เอาไปนู่นเลยเข้าไปนู่นเลย
ไปตรงนู้นทางนู้นยังไม่ได้
แล้วด้านหลังแจกหมดแล้วใช่ไหมด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังเดี๋ยวก็ไม่ได้ก็หมดหรอก
เอาไปดิเนี่ย ไป กระจายไปกระจายไปไปเลยเฮ้ย เฮ้ยไปเร็วด้วย
ทางใต้ที่ไม่เคยมาที่นี่อะค่ะ เขาเน้นที่เขาติดปอดนะคะเป็นโอวาทที่สำคัญสำคัญของหลวงพ่อเจ้าค่ะโดยเฉพาะเด็กทางใต้ที่ไม่เคยมาวัดเนี่ยค่ะจะได้รู้ใจความสำคัญว่าหลวงพ่อสอนอะไรอะไรบ้าง ค่ะเพราะเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนเจ้าค่ะคนทำเนี่ยค่ะ
ก็สอนไปเรื่อยทั่วประเทศไทยจะว่าในภาคใต้
ค่ะ
ภาคเหนือภาคฟ้าก็มี
ค่ะ
สอนหมดใครจะรับได้ เทพบุตรเทวดาสอนหมด
ค่ะ
เท่านั้นแล้ว ว่าอะไร
อันนี้มาจากนครไทยพิษณุโลกเจ้าค่ะถวายปัจจัย 3,500 บาทและถวายทอง1 บาทเจ้าค่ะ
เอาพอใจพอใจ แล้วก็กำลังขนสมบัติเข้าคลังหลวงเวลาทองคำสัมผัสบ้าง ทองคำได้ตั้งหมื่นกว่าแล้วนะ
ย่อยแล้วเหรอวะ
11,500เท่าไหร่กิโล ทองคำเข้าคลังหลวงข่าวดี
ย่อยแล้วไม่ต้องเอาดัก
รสชาติข่าวดีได้ทองคำมากมาย 11,500เท่าไหร่กิโล550กิโลโทษ ทองคำถึง กิโลได้เป็นหมื่นกิโล 11,550อะไรกิโล ได้มากขนาดนั้น ของเล่นหรือทองคำ
เมื่อกี้นี้ ผมให้ในสรุปทองคำน้ำละติน ให้หลวงตา
เหลือไปไหนก็ไม่รู้ละหายไปเรียบแล้ว เขาไปสรุปทางไหนก็ไม่รู้ เราเลยไม่สรุปเขาไปสรุปแล้ว ได้ผลอะไรเยี่ยมเลยหายเยี่ยมเลย เสร็จแล้วล่ะ
ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่นี่ครับหน้าศาลามาครับ
ฮะ
หน้าศาลามา
อะไร มาเรื่อย
เอาเท่าไหร่ ไม่รู้
3,000 กว่าบาทเพราะมันต่อยอดเยอะ
3,000 กว่าครับอ้าว
ต่อยอดเยอะ
ที่หน้าศาลา
นี่ท่านจะชอบ
อ้าว
ท่านจะชอบกับหมาที่ถูกกันมากนะ ท่านจะชอบกับหมาเหมือนเรากับหมาถูกกันมาก ก็เป็นตามวิสัย รักหมาแล้วก็ชอบเล่นกับหมา ถ้าจะชอบ
ถวายอะไรเปล่าถวายอะไรเปล่า ถ้าไม่ถวายถอยไปเลยถอยไปเลย
ไป เดินบิณฑบาตไป
ถอยไปเลย
พระไปก่อนหมดเพราะเรามีโอกาสอย่างน้อยๆตามตอนบิณฑบาตจะไม่คุยกันนะ แต่ที่เรามีเวลาเพียงเท่านั้นวันเดียว ก็ถือโอกาสเดินบิณฑบาตไปด้วยกันให้พระไปก่อนหน้าบทเรากับพระเดินตามหลังกันไป
อ้าว
คุยกันไปเรื่อยๆถ้ามีไม้เท้าหนึ่ง
เฮ้ย เอามาเนี่ย
ไม้เท้าหนึ่งขนาดเดียว ขนาด ไม้เท้าแล้วสับหัว ไป ท่านถือจักจักอะไร คุยกันไปเรื่อย ท่านขอเงิน ท่านหา
ไม่มีเรื่องของผมเนี่ยผมไม่ได้คุมเสียง
ขอเงินสัก 3,000หน่อยนะว่างั้นจะไปทำอะไร
ไม่ดีมาเรียกเรา
จะไปทำอะไรนั่นให้ทันทีเลยคุยกันไปพอไปถึงได้ หมามันมาคอยเก็บกินอาหารเสร็จเวลาใส่บาตรนะ หมามาพูดเปรียบไปพอไปถึงนั้น
ว่า
หมาผ่านมาใส่ปั้วหลังหมานะใส่ปั้วหมาร้องแยกทิ้งไม้แล้วก็รับบาตรเฉย
สวย
โยมเขาก็เฉยเขารู้นิสัยท่านแต่เรายังไม่รู้เราขบขันอยู่ในใจละพอไปถึงปั๊บ พอไปถึงที่หมามันพูดไปเอาไม้จะเคาะหลังหมาปั้วแล้วทิ้งไม้ <laughs> ทิ้งไม้เขารับบาตรเฉยพวกโยมเขาก็เฉยนะ แสดงว่าเขารู้จักท่านว่ากับหมาเป็นยังไงกัน ได้ยินเสียงแป๊กหมาร้องแยกมันตื่นเฉยไม่ได้เจ็บละ ก็ไม่สับอันนี้ดังแป๊กแป๊กอ่ะพอไปถึงนั้นจะเข้ารับบาตรแล้วก็ไม้เคาะหลังหมาหมาอยู่เราแป๊กเลยหมาก็แงกเลยแล้วก็ทิ้งไม้นั่นแล้วเข้ารับบาตรเลย ให้ได้อยู่ในกลางวันนะ กลางวันจะอยู่พระก็เงียบๆใครก็เงียบๆพอดีหมามันมา เรามากลางวัดมันมีสระน้ำอยู่กลางวัดที่วัดโคกบนเลย ไปฟังเสียงรัดรัดรัดเลยพระก็พบไปว่ารัดอะไรรัดนี่นี่รัดนี่เนี่ยเว้ยไล่พระให้มารัดรัดไล่หมาลงคลอง ลงสระเรียกไงไล่เพราะนั้นไล่ไล่ไล่ฟาดลงสระตุ้มแล้วก็ลอยน้ำนั่นมึงเก่งกว่าคนได้หรือ เท่านั้นละมึงจะเก่งกว่าคนได้หรือก็พระรอบวัดหมามันมีทางไปมันกระโดดลงสระ สระมันก็ว่ายน้ำไปนะแล้วมึงจะเก่งกว่าคนไปได้หรือ เท่านั้นแหละไปแล้ว นิสัยท่านไปแล้ว ก็หมาชอบไปได้ อะไรทีวีไง
สามีและครอบครัวถวายหนังสือธรรมธาตุพิมพ์ทั้งหมด 10,000 เล่ม
อะไรใครจะไปละ
เล่มครับคนนี้คนพิมพ์ฮะคนนี้ไม่ได้พิมพ์ที่พูดอ่ะ
บูชาคุณหลวงตาเจ้าค่ะ 10,000 เล่มค่ะหนูเอามาถวาย
อะไร
คนนี้เป็นคนพิมพ์ธรรมธาตุเนี่ยครับ
หนังสือธรรมธาตุค่ะ
ธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ 10,000 เล่มเจ้าค่ะ
10,000 เล่ม แล้วมาแจกไปแล้ว
เอามาถวายแล้วก็นำเพชร
ธรรมธาตุเราเคยเทศเสมอ
นี่เอาคืนไหม
เวลาเขียน
เอา
ไปเข้าเกี่ยวข้องกับธรรมธาตุโดยถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอเครับทราบแล้ว
ธรรมธาตุหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วเข้าถึงธรรมธาตุ เราพูดเราเทศไปถึงธรรมธาตุที่ท่านเขียนมาว่าหนังสือธรรมธาตุเข้ากับที่เราเทศตลอด แต่มันจะโกงกันหรือไม่โกงกัน แล้วละ
ครับครับครับ
มีอะไร ให้พร แบบลง
รับพรรับพร
แบบลงขึ้น อะไรอีกอะอะไร ไปเอาให้
ขออนุญาตครับผม
ฮะ
ทองคำวันนี้ได้25 บาท 84 สตางค์
25 บาท
ครับผม 84 สตางค์
ดีวันไปบ้า25 บาท 80 ตังค์
84 สตางค์ครับผม
25 บาท
25 บาท 84 สตางค์
ได้เยอะอยู่ไปเข้าครับ เอาละให้พร หมดแล้วล่ะ หมดแล้วให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนารโสยถาบริโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชัน ตุสัพพโรโค วินัสตุ มาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
ให้พร พอออกหู หูอื้อ เสียงลั่นอยู่หูให้พร ออกหู อยู่วัดหูอื้อด้วยแก้วัด ฮะ ใช่แล้วบอกเดียว แก้วัดและหูอื้อ เอาละเอาละเอา ฮะ ฮะ
กราบลาไปสอนครับผม
เออ ไป